เบื่อแล้วคอมเก่าอยากได้คอมใหม่อะครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปประกอบคอมในงบ 102,000 บาทนะครับ ไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้างในสเปคข้างในจะเป็นยังไง สเปคจะโหดแค่ไหน ตัดคลิปวิดีโออะไรจะลื่นขนาดไหน เพราะว่าเครื่องเก่าที่มีอ่ะมันก็
เออ
ใช้ไม่ได้แล้วทุกคนเวลาดูหนังก็กระตุกเงี้ยเวลาซูมดูภาพก็ไม่ค่อยชัดไงอยากได้แบบใหญ่ๆโลนๆอะไรอย่างเงี้ย
นั่นครับ เออ เออ
โอ้ที่รักเบิกตังค์หน่อย
ทำไมเวลาเองคุยกับเขาหรือให้เขาเสียตังค์นี่พูดกับเขาดีแท้เฮ้ย
นิดเดียวเองมันเหลืออีกแค่แสนเดียวแสนหนึ่งขอหน่อยแสนหนึ่งคอมมาแล้วประกอบกำลังจะเสร็จ
เองโทรมาพูดกับเขาก็ได้เล่นของเขาก็รู้จักเยอะนี่นะ
ใช่ก็ขอนิดมันขาดอีกนิดเดียวเองช่วยสนับสนุนหน่อย เขาจะเป็นเด็กดีเลยงง
มันไม่ง่ายไปหรอวะ
งงเงี้ยจะเป็นเด็กดี
เองขอให้เขาไปให้เขาให้เองได้เองเอาให้เขาคืน10 เท่าวะจะบอก
ขอไปแสนหนึ่งแล้วให้ล้านหนึ่งกันนะพระเจ้าเถอะดอกเบี้ยโหดขนาดนี้ ไปเจอกันเลยที่ร้านไปดูกันว่าคอมผมมันจะเป็นยังไงคอมใหม่โคตรอลังการเคสใสระบบน้ำแบบ พุ่ง แรงกว่ารถที่ไปยวยใช้ฉีดม็อบอีกบอกเลยระบบน้ำผมอะไปดูกันทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง นี่เราจอดรออยู่ หน้าทวีกิจนั่นไงมาแล้ว
เออ
มาท่านมากคอยซ่อมไว้ <laughs> ตื่นเต้นเนาะ เฮ้ยเจอแล้วทุกคนจะได้ตังค์แล้ว <laughs> อยากดีใจเลย สวัสดีครับให้ทำอะไรพี่นี้ วันนี้ทำอะไรพิเศษทำหมดเลย <laughs>
ให้ทำงานบ้านทำทุกอย่างซักผ้ายัง
ซักแล้วยังไม่ตาก
หวี เวลาจะเอาตังค์นี่พูดดีดีเด้อ
อุ้ยนั่งน่ารักงงยิงงงยิงดิ เดี๋ยวลมพัด
เอาให้เขาคืนด้วย
เอาให้ก็กินอันนี้กี่บาท เฮ้ย 55,000 เดี๋ยว
อีกนั้นก็ต้องเดี๋ยวให้เหี่ยวโอนให้
50,000
เอาเขาไปเอามาให้เขาคืนสัก10 เท่าเลยนะจะบอกนะ
พรุ่งนี้ก็ได้2 เหรียญแล้ว
นี่เป็นพยานด้วย
ฮะ
โอเคนี่เป็นพยานด้วย
นี่
มีพยานอีก
ถ้าไม่ได้10 เท่าเองโดน
น้องจะโอนให้ตอนไหน
โอนให้เดี๋ยวนี้ไปกดโทรศัพท์ดูโอนแล้ว
เยี่ยม บอกแล้วใช่ไหมคุยกันแล้วเนาะ ขอบคุณครับ <laughs> ไปเหรอ ไปในรถอยู่ไหน
นี่เวลามันจะเสียตังค์มันเป็นอย่างนี้แหละ
เงิน
หน้ามันบานตลอดเลยอะ
<laughs> โดนด่าอีกแล้วกู ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงหน้าแอดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเราจะได้คอมใหม่แล้วไปดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไงเลิศหรูอลังการมากแค่ไหนรับรองงานนี้กลับไปมีเมาฉลองคอมใหม่แล้วเข้าไปข้างในกันเลย
ปื
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ด
โอ้โห เอาไปตั้งไหนอะ โคตรใหญ่อะ อย่างโหด เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าความรู้สึกของเท่น้อยนะครับที่ได้คอมใหม่จะรู้สึกยังไงตอนนี้เราอยู่ในร้านเราจะพูดเบาๆหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าคนเยอะมากอยู่ในร้าน รู้สึกไงบ้างได้คอมใหม่กันดิ
โอ้กดแก้วเนาะเบิ่งว่าเบิ่งนิ้วแง่หามด้วยครับหามนิ้วแง่ด้วยครับ
มันสวย
นิ้วแง่บ่ได้นิ้วสิขาดแบบ
ที่จริง
เป็นสิ่งที่ผม บ่ได้ดอกผมได้แต่เบิ่งครับผม <laughs> แต่ว่านี่โอ้คีย์บอร์ดครับผม นี่
ฟืม
อันนี้ฟื้นนะครับผมมันฟื้นตำศาสตร์เด้อเป็นคีย์บอร์ดเอาไว้ พิมพ์งานนี่แหละครับผม
เดี๋ยวรีวิวชุดเต็ม
ชุดเต็มเดี๋ยว
ว่าใส่อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกรอบ
อันนี้ เหมาราคา200,000นะครับโอ้ยว้าวเวอร์อีกแล้ว 2,000 กว่าบาทนะครับผม
เส้นนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ 30,000 ใช่ไหม
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ยังบ่ออกเลยหัวลอยอย่างเดียว
หัวจัดหัวเราะอย่างเดียว หัวจัดหัวจัด ได้อันนี้ได้ลง Windows ไหมครับ ลงเรียบร้อย พระเจ้า
เป็นตา
ก็สวยเลย โหดจัดเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับทุกคนตามมาว่าไปดู ตัวเบาเลยครับวันนี้ มาเลยครับ เรามัดจำไปแล้ว 30,000 นะครับ
ผมไปขายน้ำมาได้เนี่ย
1 2 3 4 69 ใบครับ เดี๋ยวที่เหลือจะโอนเพิ่ม
ขึ้นบ่ได้นอนเลย
บริโนอนครับ
งอเมียเบิดขึ้น
ยานบริเงิน มือสั่นนะว่ากล้ายกขึ้นจากโต๊ะ ไปครับ
นี่นะครับผม
เอาไป
แม่ค้าก็สวยนะครับ
ตอนที่ยกมาไม่เท่าไหร่หรอกก็มาปวดแขนเดี๋ยวต้องยืนรอข้ามถนนนี่แหละ รถอย่างเยอะ
ว่ามันใหญ่บ้านวะ
สี่คนหาคนมานะครับยกข้ามเครื่องเดียว
พี่เขาใจดีนะครับวันนี้ โปรโมชั่นพิเศษนะครับผม ซื้อคอมวันนี้ฟรีนะครับยกขึ้นรถให้พร้อม
สุดยอดมากเลยครับตอนนี้เราเดินทางกลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมชั้นเตรียมอะไรวางคอมเรียบร้อยอันนี้พี่ใหม่สละบัลลังก์อย่างที่เราบอกไว้ที่ต้นคลิปแล้วก็อันนี้เป็นน้องใหม่ก็จะไว้ตัดคลิปตัดคอนเทนต์นี่แหละครับไว้ให้พวกเราลงดูแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจอเครื่องนี้ผมจะไว้ใช้พอร์ตเหรียญโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ต่อขึ้นจอนู่นไว้ดู
Okay.
เมาส์ก็จะย้ายชุดเดิมไปไว้ฝั่งทางโน้นส่วน อันนี้ก็คือลงใหม่ทั้งชุดเลยนะครับที่เรามีอันเดิมทั้งหมดก็จะมีSSD NVMe 2 ใบแล้วก็ มีอะไรอีกแล้วก็มีจอที่ไม่ได้ซื้อเพิ่มเดี๋ยวมาดูสเปคกันอีกทีตอนที่ประกอบเสร็จแล้วก็ต่อเข้าจอนะครับทุกคนผมขออนุญาต
Okay.
มุลุมปุ้มปุ้ยก่อน มันเยอะมากเลย ว้าว เลิศหรูอลังการ ยิ่งใหญ่สเมนเตน เดี๋ยวผมจะให้ พี่เทช่วยจับนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จว่ามันจะเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนดูนี่สิคอมใหม่เป็นจังไดเป็นจังได ตัวนี้ ตั้งเสร็จเรียบร้อยตอนแรกเมื่อเขาพากันกังวลนะครับว่ามันสีพากันเขาได้บอยัดไปยัดมายัดบงหันแง่บงนี้เขาได้เสยเดี๋ยวผมสีพามาเบิ่งสเปคในเครื่อง จอหน้าจออะไรครับ นี่ ดูแบบเน้นๆตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็น CPU Ryzen 9 นะครับ นี่สเปคโหดๆ speed ตอนนี้อยู่ที่4 จิกนะครับประมาณนี้แล้วก็ผมใช้ core 16 นะครับ16 core 32 thread โคตรแรงเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ มีแรม บัตร 3,600 นะครับแรมบัตร 3,600 64 จิกนะครับตัวนี้ 6,000 กว่าบาทเลย ราคาสรุปราคานะครับรอบนี้หมดไป 102,800 บาท <laughs> หน้านิบาน เอากำไรไปทำทุนไม่อยากจะพูดเลย <laughs> ใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับชื่นชอบก็สามารถกดถูกใจกดไลค์กดแชร์สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ EP หน้าเราจะพาไปทำอะไรนั้นมีอะไรมาให้ติดตามนั้นสามารถเข้ามารับชมได้ทางช่อง YouTube นะครับอาร์มสยามไลท์แล้วก็ Fanpage สยามไลท์โชว์นะครับทุกคนฝาก FC ทุกคนด้วยนะครับอาจจะห่างหายจากรถแห่ไป พอสมควรเราก็มาดูคอนเทนต์รอระหว่างที่สถานการณ์บ้านเมืองมันกลับมาปกติเนาะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ใครที่ดูทาง Fanpage อย่าลืมแวะไปดูทางช่อง YouTube อาร์มสยามไลท์โชว์ด้วยนะครับ ไปกด sub ให้หน่อย ได้เพิ่งได้ 800 sub เองอ่ะโอ้เงียบเหงามากเลยนะครับในช่อง YouTube ขอบคุณทุกคนนะครับ EP นี้ลาไปแล้วผมกับพี่เทลาไปก่อนเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ